สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่าน วันนี้กลับมาเจอกับรายการอัปเดต คริปโตกับหุ้นอินไซด์ รายการที่จะมาสรุปข่าวสารของเหรียญดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาให้กับคุณผู้ชมและนักลงทุนได้รับทราบ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสริวัฒนากลมพันธ์อีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่กระแสคริปโตกำลังมาแรงตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เราก็ได้เห็นบริษัทจดทะเบียนหลายแห่งที่หันมาสนใจขุดเหมืองบิตคอยน์และก้าวเข้าสู่ธุรกิจเหรียญคริปโตเคอเรนซีโดยมีการจัดตั้งบริษัทย่อยขึ้นมาเพื่อเข้าลงทุนเช่น ธุรกิจเหมืองขุดบิตคอยน์ได้แก่บริษัท เอ็น อาร์ Instant Produce จำกัดมหาชนหรือ เอ็น อาร์ เอฟ บริษัท Sika Innovation จำกัดมหาชนหรือ Sika บริษัท East Coast Furnitech จำกัดมหาชนหรือ อี ซี เอฟ บริษัท Comancy International จำกัดมหาชนหรือ Coman และบริษัท Jasmine Technology Solution จำกัดมหาชนหรือ เจ ที เอส ขณะที่บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือ Gulf อยู่ระหว่างศึกษาร่วมทุนกับ Binance ลงทุนธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ธนาคารไทยพาณิชย์ เอส ซี บี ส่งบริษัทหลักทรัพย์อย่างบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ถือหุ้นใน Bitkub ออนไลน์ ด้านบริษัท Brooker จำกัดมหาชนหรือ Brook ประกาศลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีและยังมีอีกหลายๆบริษัทค่ะที่คาดว่าจะทยอยประกาศออกมา ด้านนายสุภกิจงามจิตเจริญประธานกรรมการบริหาร บริษัทซิก้าอินโนเวชั่นจำกัดมหาชนหรือซิก้าเปิดเผยว่า บริษัทตัดสินใจลงทุนในธุรกิจเหมืองบิตคอยน์เพื่อต่อยอดธุรกิจเดิมที่เกี่ยวเนื่อง คือธุรกิจท่อเหล็กร้อยสายไฟ รวมถึงเป็นการลงทุนที่สอดคล้องกับความสนใจด้านนวัตกรรมของบริษัท ทั้งนี้บริษัทตั้งเป้าหมายขยายกำลังการขุดเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เครื่องในช่วงไตรมาสที่สองและสามของปีนี้ จากเริ่มต้นที่ สองร้อย เครื่อง และตั้งเป้าระยะยาวค่ะจะเพิ่มกำลังการผลิตเป็น หนึ่งแสน เครื่องค่ะ แม้ว่าหลายบริษัทจะมีการศึกษาเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลมาแล้วอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น โอกาสที่จะประสบความสำเร็จจากการลงทุนในธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลก็มากน้อยแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ทั้งโอกาสต่อยอด ความเชื่อมโยงกับธุรกิจเดิม และความเชี่ยวชาญในสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าบริษัทไหนที่จะเอาจริงเอาจังกับธุรกิจนี้ และสามารถก้าวข้ามความผันผวนของตลาดคริปโตไปได้ ทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของข้อมูลต่างๆที่เรากำลังจะนำเสนอต่อไปนี้ ซึ่งเป็นข่าวสารที่ได้รับการสรุปอย่างเป็นทางการแล้ว จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต. ซึ่งเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดณวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นเหรียญดิจิทัลตัวไหนได้รับความนิยมมากที่สุด และความเคลื่อนไหวของนักลงทุนในช่วงที่ผ่านมาบนสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วโลกมีมูลค่าตาม Market Cap ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ กว่า สี่สิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ มาจากบิตคอยน์และมีมูลค่าการซื้อขายล่าสุดอยู่ที่ แปดสิบจุดหกเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน สินทรัพย์ดิจิทัลที่มี Market Cap สูงสุด ห้า อันดับแรกได้แก่ Bitcoin Ethereum Tether บี เอ็น บี และ ยู เอส ดี Coin โดยตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ผลตอบแทนสินทรัพย์ดิจิทัลยังคงอยู่ในแดนลบ โดยที่ Ethereum ให้ผลตอบแทนติดลบมากที่สุด ขณะที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าสินทรัพย์ดิจิทัลมีความผันผวนสูงขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลค่าซื้อขายสะสมแยกตามประเภทสินทรัพย์ดิจิทัลพบว่าค่อนข้างกระจายตัว ด้านราคาสินทรัพย์ดิจิทัลในแอร์และ Exchange ของไทย และเทียบกับราคาตลาดโลก สินทรัพย์ดิจิทัลที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ห้า อันดับแรกในรอบสัปดาห์ได้แก่ กาล่า เทเธอร์ บิตคอยน์ อีเธเรียม และคัพ ขณะที่มูลค่าซื้อขายค่ะก็มีแนวโน้มลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนพฤศจิกายน หกสี่ ที่มีมูลค่าซื้อขายรวมสูงสุด ขณะที่จำนวนบัญชีที่มีการซื้อขายบุคคลธรรมดาในประเทศในเดือนมกราคมลดลงเล็กน้อยจากเดือนธันวาคม หกสี่ ด้านนิติบุคคลต่างประเทศเป็นกลุ่มที่มีมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยต่อบัญชีสูงที่สุด ฝั่งของจำนวนบัญชีซื้อขายในแต่ละเดือนค่ะก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่จำนวนบัญชีซื้อขายที่ active ต่อเดือนมีสัดส่วนไม่ถึงครึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนบัญชีซื้อขายทั้งหมด โดยในเดือนกุมภาพันธ์ บุคคลธรรมดาในประเทศและนิติบุคคลต่างประเทศมียอดซื้อสุทธิ ในขณะที่บุคคลธรรมดาต่างประเทศมียอดขายสุทธิ ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมาพบว่ามีบางช่วงที่ผลตอบแทนของ บิตคอยน์ และ อีเธเรียม และดัชนีหุ้นไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นการลงทุนใน บิตคอยน์ และ อีเธเรียม จึงไม่ได้ช่วยกระจายความเสี่ยงได้เสมอไป และนี่ก็เป็นข่าวสารของวงการคริปโตเคอเรนซีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทิศทางและราคาเหรียญดิจิตอลต่างๆนั้นก็มีการปรับตัวขึ้นและร่วงลงตามปัจจัยของแต่ละเหรียญ ซึ่งนักลงทุนก็ต้องมีความระมัดระวังและหมั่นอัปเดตข่าวสารอยู่เสมอในการเข้าลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าหากนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารและรับข้อมูลข่าวสารด้านการเงินการลงทุน หุ้นและเหรียญดิจิตอลก็ต้องอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube หุ้น Insight รวมถึง Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square ช่องหุ้น Insight ค่ะ หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ